นี่นะครับบรรยากาศตอนเช้า เวลาเจ็ดโมงครึ่ง มี พี่แกร็ป มาจอดอยู่คันนึง วันนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์คนน้อยครับไม่เหมือนวันเสาร์ ให้ผมให้ดูบรรยากาศ รถโล่งมาก อันนี้บรรยากาศข้างหลังปั๊ม โอเคครับ หลังจากที่ผมรอมาประมาณห้านาที ตอนนี้ก็ยังไม่มีงานเด้งเข้ามาเลย เดี๋ยวผมจะลองย้ายที่ดูนะครับผม ลองไปเรื่อยๆ ก็รอมาเจ็ดโมงสามสิบหกตอนนี้ก็สี่สิบห้านาที ก็เดี๋ยวผม จะลองไปที่อื่นดูนะครับผม ลองค่อยๆขี่ไปเรื่อยๆ สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็ได้งานตัวที่สอง เอ่อ ประมาณสิบโมง ออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับผม ได้สองตัว ตอนนี้ก็นั่งรอ รอไปรับงาน อเมซอน ในปั๊มปตท.ครับผม โอเค เดี๋ยว ไปรับของกันดีกว่า วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับผม อากาศก็ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แดดออกบ้างนิดหน่อยครับผม วันนี้วิ่งสบายครับผม อากาศดี มีลมพัดครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่อเมซอนแล้วนะครับ กำลังจะไป เข้าไปรับ เอ่อ น้ำนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็รับมาเรียบร้อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราเดินทางไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ ส่ง ออเดอร์ลูกค้าเรียบร้อย ตอนนี้กำลังรอรับงานใหม่นะครับผม เอ่อ ตอนนี้ผมก็มารองานที่เดิมนะครับผม ก็นั่งรอไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับผม ตัวที่สองเพิ่งจบไป โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผม ตอนนี้ก็ได้งานเป็นตัวที่สามเรียบร้อยนะครับผม เป็นรายการของเขียงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับเขียงกันเลยครับผม ในปั๊มปตท.
ผมก็รับอาหารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็เพิ่งมาถึงที่นั่งรองานที่เดิมนะครับ ตอนนี้ก็เป็น เอ่อ เวลา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา อีกสี่นาทีเที่ยงนะครับผม ก็เพิ่งจบตัวที่สามไปของวันนี้นะครับ วันอาทิตย์ ก็ค่อนข้างใช้เวลาหน่อย ก็สภาพอากาศตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับผม จะตกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเคนะครับ จากที่นั่งรองานมาสักพักหนึ่ง ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็น่าจะเที่ยงแล้ว ได้ตัวที่สี่ อเมซอนที่เดิมครับผม เดี๋ยวกำลังจะไปรับ โอเคครับผม ตอนนี้ก็เริ่มแดดออกนิดๆ เริ่มร้อนแล้ว โอเค ครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้าเซเว่นผมก็ได้ตัวที่ห้านะครับผมระหว่างทาง โอเคเป็นครัวข้าวหอมนะครับเดี๋ยวกำลังไปรับออเดอร์นะครับพอดีมาซื้อน้ำด้วยโอเค นี่ตัวตัวที่ห้านะครับผม โอเคครับผมก็ได้ส่งตัวที่ห้าเรียบร้อยนะครับ ก็เวลาบ่ายโมงสามสิบแปดนาทีนะครับผมเดี๋ยวรองานต่อไปโอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็นั่งรอออเดอร์อยู่หลังห้างนะครับผม นี่ก็บรรยากาศนะครับวันอาทิตย์ก็รถก็น้อยหน่อย ก็ยังไม่ได้งานเลยก็นั่งรอไปก่อนนะครับผม ท้องฟ้าก็สว่างดีครับผม อากาศก็ดีครับไม่ร้อน โอเคนะครับผมหลังจากที่รอ ก็ได้พิซซ่าสี่แยกเทพารักษ์นะครับผม ก็ บ่ายสองสองนาทีนะครับผมเป็นพิซซ่าฮัทนะครับผม ก็กำลังรอรับอาหารนะครับตอนนี้ โอเคครับ โอเคครับผมก็ได้รับพิซซ่าเรียบร้อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวกำลังไปส่งลูกค้านะครับผม โอเคครับผมก็ได้ส่งพิซซ่าให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับผม โอเคจบงานที่หกนะครับเดี๋ยวรองานต่อไปนะครับผมโอเคครับหลังจากที่รอมาสักพักหนึ่งตัวที่ เจ็ดกับแปดนะครับผมเป็นงานแบด ตอนนี้อยู่หน้า เค เอฟ ซี ได้ เค เอฟ ซี นะครับผม เดี๋ยวเราไปเอา เค เอฟ ซี กันเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็รับ เค เอฟ ซี มาที่เรียบร้อย เดี๋ยวตัวที่แปดเดี๋ยวไปรับก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวกำลังเดินทางไปรับนะครับ
ผมรับก๋วยเตี๋ยวตัวที่แปดเรียบร้อยครับ
โอเคครับตอนนี้ก็สี่โมงยี่สิบนาที ได้ตัวที่เก้า เป็นสตาร์บัคนะครับผมเดี๋ยวเราไปเอาสตาร์บัคกันเลยครับผม
โอเคครับ จากที่นั่งรอสตาร์บัคผมก็ได้รับสตาร์บัคเรียบร้อยแล้วครับ
ก็หลังจากส่งตัวที่เก้าเสร็จนะครับผม ก็ได้ตัวที่สิบ สิบเอ็ดมานะครับตอนนี้ เป็นร้านอ่าสเต็กลาวแล้วก็กรีนแมนนะครับ ก็เวลานี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาก็ห้าโมงนะครับตอนนี้ ก็สิบเอ็ดตัวครับ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าจะได้อีกกี่ตัวครับผม เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ตอนห้าโมง
ผมก็ได้รับงานตัวที่สิบเอ็ดเรียบร้อยครับ โอเคครับ หลังจากส่งตัวที่สิบเอ็ดเสร็จ ผมก็ได้งานตัวที่สิบสองเป็นรายการของ แบ็คแคนยอนนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอรับอาหารนะครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปส่งแบ็คแคนยอนกันนะครับผม ตอนนี้ก็ใกล้มืดแล้วครับ จะหกโมงกว่าแล้วตอนนี้ โอเคครับผม ตอนนี้ก็มาพักเติมน้ำมันรอ รอบอนชอนนะครับผม ผมได้บอนชอนตัวที่สิบสามของวันนี้นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มืดแล้ว น่าจะทุ่มกว่าแล้วมั้งครับตอนนี้ ประมาณ โอเค เดี๋ยวเราไปรับบอนชอนก่อนนะครับผม
ตัวนี้ก็งานสุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็หลังจากที่ได้ทำงานตั้งแต่เช้านะครับผมจนถึงมืด ก็จะมารวมยอดสรุปให้ฟังนะครับว่าได้เท่าไหร่ ก็งานงานแรกช่วงเจ็ดโมงตอนที่ผมออกไปก็ขี่ไปก็ยังยังไม่มีงานนะครับผมก็นู่นก็รออีกประมาณเกือบสิบนาทีนะครับผมรองาน จากนั้นก็ไม่มีงานผมก็ย้ายจุดขี่ไปเรื่อยๆนะครับผมขี่หางานไปเรื่อยๆ ก็ได้งานตัวแรกก็ค่อนข้างช้าหน่อยนะครับผม ก็แล้วแต่บางวันนะครับ บางวันก็ได้ไวนะครับ ก็แล้วแต่ช่วงจังหวะลูกค้าสั่งนะครับผม งานที่สองก็ได้งานที่ปั๊มน้ำมันนะครับผม ก็หลังจากนั้นก็รออีกสักพักเหมือนกันนะครับผม ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับ จุดที่เรา จุดที่เราอยู่นะครับ แล้วก็การวิ่งหางาน ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ แต่ผม เอ่อ เพิ่งมาวิ่งตอนเช้า วันแรกมันก็เลยแบบระบบมันก็เลย อ่า ไม่จำนะครับผม มันก็เลยต้องใช้เวลานะครับผม สัก วันสามวันก็แล้วแต่นะครับผมว่า จะกี่วัน ก็เมื่อวานนี้ก็ได้อยู่ เอ่อ ที่ สิบสาม ตัว ก็เพิ่งมาได้ตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงเย็นนะครับผม ก็มาหลายงานตอนเย็นนะครับ เป็นงานคู่บ้าง งานเดียวบ้างก็แล้วแต่งานนะครับผม แล้วก็ขึ้นอยู่กับ อ่า ระยะเวลา เส้นทาง อ่า การจราจรต่างๆนะครับผม เอ่อ เรื่อง เรื่องฝนฟ้าอากาศนะครับผม แต่เมื่อวานนี้ อากาศค่อนข้างดีนะครับผม ไม่ ไม่ร้อน อ่า ทำท่าฝนจะตกเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่ตก อืม โอเค เมื่อวานก็ ได้ยอดก็ประมาณ หกร้อย หักค่าน้ำมัน อ่า แล้วก็ค่ากินต่างๆ ค่าเจปาถะอะไรก็เหลือประมาณสัก สี่ร้อย กว่าบาท ห้าร้อย ก็ประมาณนี้ครับผม อ่า พี่ไรเดอร์บางคนก็สามารถวิ่งได้ถึง เอ่อ เยอะกว่านี้ครับผม ก็ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะครับผม ก็ อ่า ก็แล้วแต่จังหวะงานแล้วก็จุดที่เราอยู่นะครับ โอเค ยังไงก็ ขอฝาก อ่า ติดตามให้ทุกคนติดตามนะครับ อ่า ฝาก อ่า กำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ อ่า ช่องกินเที่ยวนะครับผม โอเค ยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับผม